สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับชบาเฮฮาเฮฮาอีกแล้วนะคะ วันนี้ชบาจะพามาที่เดอะมอลล์งามวงวานค่ะ วันนี้จะพามาเฮฮาที่ร้านอุ้ยไม่ใช่ที่ร้านที่ชั้น G ค่ะ คือ จะพาไปดูของกินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของหวานของคาวนะคะ เชิญตามมาเลยค่ะ แต่ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดให้ชบาก่อนนะคะ พาไปเลยค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของกินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ไส้อั่ว หมูปิ้งอิ่มจัง หมูปิ้งอิ่มจัง น่ากินค่ะ มีแต่ขนมปังปิ้งนะคะ ตรงนี้ก็คือชั้น G ของเดอะมอลล์งามวงวานนะคะ เดอะมอลล์งามวงวานนะคะ โอ้ว้าว นี่มีอะไรเอ่ย นี่ค่ะไก่ย่างบางตาลนะคะ คือที่นี่จะมีฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารของคาวทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีกับข้าวนะคะ อาหารตามสั่งนะคะ ซื้อกลับบ้านนะคะ ของกินน่าทานน่าทานหมดเลยนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะ ก็ตอนนี้ก็เดอะมอลล์งามวงวานก็เป็นเดอะมอลล์งามวงวานที่ปรับปรุงใหม่แล้วนะคะ คนเยอะนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขายของนะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูอาหารก่อน เราจะเน้นอาหารอย่างเดียวนะคะ นี่แป้งทอดค่ะ อันนี้ก็อร่อยค่ะ ไปต่อกันเลย อันนี้ให้ดูแค่แถบเดียวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่โซนขนมเลยนะคะ โซนขนมเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเริ่มจากที่เค้กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ของโปรดเลยค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อันนี้ของโปรดชบาเลย ไปต่อเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นพวกเค้กนะคะ พวกเค้กน่ารักน่ารัก แบบเค้กอันเล็กๆเลยค่ะ น่ารักน่ารักเยอะแยะเลย ค่ะ ช่วงนี้ก็จะลด 15% ด้วยนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูโซนขนมทั้งหมดเลยนะคะ เราจะไม่ไปสนใจโซนอื่นนะคะ อันนี้ก็คือขนม อันนี้ก็จะเป็นโดนัทนะคะ มิสเตอร์โดนัทนะคะ ค่ะ นี้ไปต่อเลย ไปต่อเลย โซนนี้ก็จะเป็นพวกน้ำนะคะ เดลี่ควีนนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวชบาจะพาอ้อมอ้อมอ้อมไปนะคะ พาไปดู วันนี้เราจะมาดูขนมกันอย่างเดียวเลย ไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ ช่วงนี้ช่วงแบบหน้าปีใหม่แล้ว อยู่อย่างให้มีความสุขนะคะ นี่ก็จะเป็น S&P นะคะ S&P เขาก็จะมีเค้กนะคะ เค้กเขาน่าทานหมดเลย ก็จะเป็นขนมปังต่างๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ก่อน ขนมไทยเก้าพี่น้องนะคะ นี่ขนมไทยเก้าพี่น้อง นี่ขนมไทยเขาก็จะมีเยอะแยะเลยนะคะ ขนมจ่ามงกุฎนะคะ ขนม ทองเอกจันเสน่ห์นะคะ ขนมถ้วยตะไล ส่วนมากจะเป็นขนมไทยทั้งหมดเลยนะคะ มาถึงตรงนี้ น่ากินสุดๆ อันนี้ก็350 บาทนะคะ ได้ทั้งหมดเลย ได้ทั้งปอนด์เลยนะคะ 350 บาททั้งชีส ได้ชีสทั้งปอนด์เลยนะคะ นี่อร่อยนุ่ม มาถึงร้านนี้ค่ะ ร้านชาตรามือ บอกเลยว่าเด็ดจริงๆ ชาอร่อยค่ะ ขายดีมากนะคะ ใครจะซื้อชากลับบ้านก็ได้นะอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นขนมไทยนะคะ นี่ก็จะเป็นขนมไทย ขนมเนี่ยซื้อไปฝากทั่วไปเลยนะคะ ไปต่อเลย เดี๋ยวเราจะเข้ามาสู่อีกอันนึง อีกโซนนึงข้างนี้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่น นี่ ใครชอบร้านนี้ก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะ ใครซื้อของกินจากตรงร้านตรงโซนนี้นะ ก็จะมานั่งกินแถบนี้นะคะ ที่นั่งเยอะแยะกว้างขวางสบายมากเลยนะคะ ตอนนี้ที่เดอะมอลล์เขาแบบจัดใหม่ไฮโซมากๆ หรูหราหมาเห่า โห กว้างขวางมากนะคะ คือโซนนะ <clears throat> ตรงข้างหน้าของเดอะมอลล์เลยนะคะ ตรงข้างหน้าของห้างนะคะ จะมีโซนที่นั่งตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ กว้างขวางมากเลยนะคะ น่าถ่ายรูปมากเลย ในโซนตรงนู้นเขาก็น่าจะเปิดใหม่นะคะ วันนี้เรายังไม่เดินนะคะ วันนี้ชบาจะพา มาดูร้านขนมนะคะ เพราะว่า สไตล์เราก็ต้องกินขนมอย่างเดียวเลย อร่อยมากๆ ที่นี่มีขนมให้เลือกเยอะมากบอกเลย อันนี้ร้าน แซงเอ แซงเอ นี่ ร้านนี้ชบาจะมาซื้อบ่อยๆ ขนมอร่อยทุกอย่างบอกเลย อร่อยทุกอย่างแล้วก็ไม่แพงด้วย ก็แอบดูเขาทำข้างใน ครัวซองน่ากินมาก น่ากินมาก อันละ44 บาทนะคะ ฝั่งนี้ก็อันละ30แถบข้างล่าง35 บาทนะคะ อันนี้ก็อร่อยค่ะ อันนี้รู้สึกจะเป็นถั่วแดงนะคะ อันนี้ก็ชอบ ไปต่อเลยค่ะ อันนี้คือโซนนี้จะเป็นขนมทั้งหมดเลย อุ้ย อันนี้ก็บอกเลยว่าอร่อยมากๆ ชอบมากๆนะคะ อันนี้คือ Japan Light Cheese นะคะ เนี่ยค่ะ คือชิ้นละก็คือทั้งหมดเนี่ยค่ะ 269 บาท คืออร่อยแล้วก็ได้เยอะด้วย อร่อยจริงๆ เนี่ยนุ่มลิ้นละลายในปากเลยเนี่ย ว้าว ว้าว 3 ชิ้น 99 บาทนะคะ น่ากินหมดเลยอ่ะ อันนี้ก็แบบเป็น คล้ายๆเป็นเค้กกล้วยนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นกล้วยๆ น่ากินมากเลย <coughs> ไปต่อค่ะ ในโซนนี้ก็จะเป็น คล้ายๆโซนซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็จะมีขนมแบบขนมฝรั่งฝรั่งนะคะ จะเป็นพวกขนมปังทั้งหมดเลย เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่นี่เลย ครัวซองนะคะ เนี่ยร้านนี้แต่งเก๋ไก๋มาก นี่ก็จะเป็นอันๆแบบนี้นะคะ ร้านนี้เก๋ไก๋มากจะบอกให้ ใครมาเดอะมอลล์อย่าลืมนะ อย่าลืมแวะมานะ โหบอกเลยว่าขนมเขาดีมากจริงๆ ขอเดินเข้าไปอีกนิดนึง ว้าว เก้าอี้น่ารักเชียว อันนี้ก็จะเป็นโซนใหม่ด้านหน้านะคะ เนี่ยข้างในก็จะเป็นห้องกระจกทั้งหมดเลย ข้างบนเนี่ยค่ะ จะมีแดด โอ้โห ใครอยากได้แสงแดดมาตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีร้านเก๋ไก๋นะคะ เนี่ยค่ะ แต่งน่ารัก แต่ง แบบ มานั่งทานแล้วก็ถ่ายรูปเก๋ๆนะคะ อันนี้ชื่อร้านอะไร ชื่อร้านแจว นี่ชื่อร้านแจว อัน นี้ร้านมาดามแจวนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดู อันนี้มันเป็นโซนใหม่ นี่เป็นโซนใหม่นะคะ อันนี้คืออะไร นี่ฮั่วเซ่งฮง เนี่ยค่ะ ถ่ายรูปเก๋ๆได้เลยนะคะ เนี่ยแต่งร้านน่ารักมากๆเลยนะคะ ฮั่วเซ่งฮงนะคะ ฮั่วเซ่งฮงก็จะเป็นแนวอาหารจีนนะ เป็นอาหารจีนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบเนี่ยค่ะนั่งเก๋ๆถ่ายรูปนะคะ อุ้ยร้านสวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกทั้งหมดเลยนะคะ แสงก็จะเข้าทุกทางเลยนะ เนี่ยอันนี้น่านั่งมากๆเลย อันนี้ร้าน เนี่ย อันนี้คือร้านเกรฮาวคาเฟ่นะคะ เก๋ไก๋มากๆ โซนเขาเพิ่งเปิดใหม่นะ โซนนี้นะ ใครมาอย่าลืมเดินมาถึงตรงนี้เลยนะ เนี่ยค่ะ น่านั่งโปร่งสบายนะคะ พวกเรา เดี๋ยวพาไปดูรอบๆที่ร้านเกรฮาวนะคะเกรฮาวคาเฟ่นะคะ โอ้ยร้านแต่งสวยมากๆน่านั่งนะคะ ก็เราก็รักษาระยะห่างเราก็มานั่งโซนแบบไกลๆก็ได้เลยค่ะในส่วนตรงนี้ก็เป็นส่วนด้านหน้าที่เราออกไปฝั่งของหน้าเดอะมอลล์นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนใหม่นะคะพวกเราฝากไว้เลย เดี๋ยวใกล้ปีใหม่แล้วมันก็ดูคึกคักตื่นเต้น ดูบรรยากาศเย็นๆยังไงก็ไม่รู้รู้สึกตื่นเต้นเนาะ นี่พลาดไม่ได้เลยมันเผา มันเผามันญี่ปุ่นนะคะ บอกเลยมาใครมาที่เดอะมอลล์งามวงวานนะ แบบ คืองะตอนนี้คือแบบว่า มีทุกอย่างให้เลือกสรรจริงๆนะคะ มีทุกอย่างให้เลือกสรรจริงๆ เอาละค่ะวันนี้ก็ชบาก็จะ จบกันด้วย ต้นคริสต์มาสนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูหน้าเดอะมอลล์งามวงวานนะคะ ว่าตอนนี้คือในช่วงปีใหม่ เขาก็จะจัด สถานที่ให้เราถ่ายรูปนะคะ ตรงนั้นก็จะมีต้นคริสต์มาสใหญ่มากเลยนะคะอยู่หน้าเดอะมอลล์งามวงวานนะคะ ใครแวะมาก็มาถ่ายรูปกันได้นะคะ เนี่ยค่ะเก๋ไก๋สไลเดอร์จริงๆนะคะ เดอะมอลล์งามวงวานตอนนี้แบบว่าเขา แต่งแบบสวยงามมากๆมีต้นไม้ มีต้นไม้เก๋มากเลยอ่ะเขียวทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่นนะคะอากาศเย็นๆนะคะอากาศสบายๆที่นั่งก็กว้างขวางนะคะเนี่ยค่ะ ก็ วันนี้นะคะวันนี้ก็ชบาจะจบด้วยตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ชบาด้วยนะคะเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะวันนี้แบบเดินเหนื่อยมากเลย <laughs> เห็นขนมแล้วอยากกินเดี๋ยวต้องไปซื้อก่อนนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย